นิทานเรื่องยายสอนหลาน คุณยายเลี้ยงหลานอยู่กับบ้าน วันหนึ่งหลานอยากฟังนิทาน หลานเลยขอร้องให้คุณยายเล่านิทานให้ฟังหน่อย การครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเสือตัวหนึ่งช่วยเจ้าป่าดูแลความเรียบร้อยของป่าเขามีความคิดว่าสักวันหนึ่งเขาต้องเป็นเหมือนเจ้านายของเขาให้ได้ เมื่อเขากลับไปบ้านเกิดของเขา เขาเป็นผู้นำหมู่บ้านและมีครอบครัวที่อบอุ่น เขาฝึกลูกบ้านของเขาให้เป็นนักรบเพื่อป้องกันหมู่บ้าน โดยฝึกนักรบชายให้เข้มแข็ง และฝึกนักรบหญิงให้กล้าหาญ เขามีความคิดว่าเขาแต่งกายชุดนักรบได้เท่เหมือนเจ้านายเขา และปกครองหมู่บ้านให้เข้มแข็งตลอดไป คุณยายสรุปให้หลานฟังว่า ตัวอย่างที่ดีก็มีประโยชน์สำหรับเรา